นี่น้องนนท์กินน้องนนท์กินขนมครกอยู่นี่เออ
อร่อยไหมนนท์
เออ
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs> ไปแล้ว
ตอนนี้คือหา
ได้อะไรมาบ้าง
เออเขาลืมไอ้นั่นออกมาให้น้อง
เออ กลับมารับชมกันต่อครับผม อยู่กับทีมงาน รถดำแต่งครับ น้องมะนาวม้าขาว แล้วก็หลายๆท่านครับ ไปใส่เสียบอย
ครับ
ที่ไปใส่
ว่าได้ไปไซส์รับรับตัวครับผม
บ่พี่เห็นบอกไปน้ำบอไปน้ำบอ
ไป
<laughs>
ไปกับเสีย เสียบอยไม่มีผิดหวังเลย
ไม่มีเสียคนมีแต่ได้คนกลับมาใช่ไหม
บอย
<laughs>
ไปพาเขาไปหน่อย ฮะ พาเขาไปหน่อย ไปไหน โอ้ผมไปไม่ได้
ไม่ไปกับเสียบอยไม่มีเสียคน
ได้ทุกคืน ได้ปลาทุกคืนอ่ะ
<laughs> ไปกับเสียบอยไม่มีเสียคนมีแต่ได้คนกลับมา <laughs>
เดี๋ยวบอยกินขนม
ครับ
อะไรอ่ะพี่อันเนี้ย
มีอะไรอีกส้มโอล่ะ
กล้วย กล้วยทอด
เอาส้มโอมาให้ นนท์กินด้วย
เอากล้องออกมาดีเนี่ย
รับก่อน
เป็นอย่างบ่ถือได้ล่ะ
ได้พ่อได้คาปลาทูวะ
โอ้มีไลฟ์สดด้วยครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีไลฟ์สดด้วยโอ้คนดูตอนนี้หกร้อย หกร้อยกว่าแล้วโอ้สุดยอดสุดยอด
แค่เมื่อวานเฉยเลย
แพ้ใช่ไหม ไอแพ้เขา
เสียบอยได้เท่าไหร่เสียบอย
ไอแพ้เขาหรือเจ้าลังเอียง
ไอแพ้เขา
ไอแพ้เขา
โอ้ดินเต็มครับ
ผมเบื่อแต่แบบนี้เลยเนี่ย มันไม่ใช่
มันย่อนมัน
มันไม่ใช่บางฝุ่นหรอกเนี่ยมัน
มันย่อนเกินไป
มันลำบาก
อ้าวไปไหนนั่น
ไปเอาข้าว เอาข้าวเติมน้ำมัน
อ๋อ
รถเท่าแก่
เข้ากล่องบ่
ไม่ครับข้าวบ้าน
ข้าวที่บ้านเท่าแก่ โอ้ท่อลั่นไปแล้วครับ ไปดูน้องนนท์ได้กี่เที่ยววันนี้
น้องงงกันเนาะ
นี่ครับกล่องกล่องวิเศษ ถ้ากล่องนี้หายเราก็ไม่ได้ตังค์ครับ เท่าไหร่แล้วเสียกร
ยี่สิบ
ยี่สิบแล้ว
หก
นี่ครับเถ้าแก่น้อยเถ้าแก่กรส่วนนี้ก็ลูกฝรั่งครับชื่ออะไรครับ
ไอ้จอร์จ
จอร์ด
เก้า
จอร์ดอยู่ประเทศไหนจอร์ด
เอา นี่สิบ
ฮะ อยู่ประเทศฝรั่ง
พูดคอมเมนต์ดิจอ
ไอ้จอร์ดอยู่ประเทศฝรั่ง <laughs> ไปแล้วครับ
แต่มันพูดฝรั่งไม่เป็น
พูดเป็นในคอมเมนต์
อ๋อพูดเป็นแต่เขมร
เอามาสามสิบ สามสิบ
แต่เยอะแท้
เออ ได้สามสิบเลยนะ
สามสิบครับ
ปาด
โอ้พี่ตาไม่ใช่สี่สิบบ่พี่
อ้าวทำไมเราแพ้เขาตั้งสิบเที่ยว
ไม่รู้ผมแพ้อยู่แล้วผมจอดบ้างอะไรบ้างพี่ เขาเวลาเขาวิ่งเขาก็วิ่งก่อนผมวิ่ง
อ๋อ มันปากบอเนาะ
ครับ
ใช่ใช่
ไปก่อนเดี๋ยวหาย
ต้องเก็บตั๋วไว้ไหมนี่
เก็บ
เช็คแล้วก็เก็บไว้ด้วย
ให้ไว้ไว้ให้เขานับ
บางที่ก็เก็บตั๋วนะครับบางที่ก็ไม่เก็บเช็คเที่ยวแล้วก็ทิ้งได้เลยนะครับบางที่ นี่นะครับหน้าที่ แต่ละวันของน้องนนท์ ของเหล่าบรรดาหนุ่มหกล้อ
อุ้ยเหนื่อยเลย
ตอนเย็นเลิกงาน
พี่เดี๋ยวลุ้นก่อนว่าดีเยอะไหม ไม่ค่อยเยอะ
เยอะไหม
ไอ้ตรงนู้นอยู่ตรงไหนนู่นน่ะ
เออมาโบโบมา
อย่านุ่งอย่ากดแรงนะคืออะไรกันจึง แต่โชะ
หนูแห่นนให้แต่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 
ดู
ไม่จะบอก
แต่
ผมอ่ะผมกดแต่แต่ปิดปีปีปิดตาดู
เป็นยังเป็นยัง
เออนี่ตัวการเลยเฉพาะเขาด่า
นี่ไม่ใช่ เออตัวใครตัวมันเด้อเรื่องนี้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ดูเด้อ ดูดูทรงนี้ทรงทรงนี้ในในในแชทมาให้พี่ดูเด้อฟังเด้อฟังเด้อ นั่นอย่ากดแตรเด้อเขาเดินมาด่าผมกีตา
อ๋อ
เออ ผมผมเลยบอกว่าคันเหลืองกดกีตา
ผมกดแต่ติดติดติดปิดตา
ไอ้ฟังดูนั่นไอ้ฟังดูดิ
อ๋อชาวบ้านเขาไม่ให้กดแต่
ไม่อะไรแม่แกไม่สบาย
อ๋อ
คนเป็นไอ้
ผมนี่ผมนี่กดกดได้รถผมอ่ะมันไม่มันไม่ใช่แต่ล้มมันเป็นแต่ธรรมดา
โน่นแทงขบวนด้วยขบวน
โอ้
โอ้โหจอนจอนเล็กจอนรถไถเลยจอน
มีพนักงาน
เด็กแซกรุ่นไหนครับผม
ขุดดินออกอย่างดีเลยครับ
เอามันจะได้ไม่เมื่อยมือไงมันมันงอขึ้นได้จังหวะดันไปนี่ไง
<laughs> เสียบอยคำใหญ่เลย
จะทำจากอูไหนนี่ หาทำยากอูนี่หาทำยาก
โอ้ ผมว่าเอ๊ะเหล็กอะไรเหล็กสีตาอะไรงอลงล่างเนี่ยงอไปเห
นู้ลูกพี่นุ่นนะเขาไว้ฝั่งนั้นนะเคยเรือบ่ลงมาคาตะกเตนพักเลย นุ่นเอาไปวางบนคอนกรีตแล้วไม่โคเดินเดียวมันก็มือ
โอ้ เอฟ ซี น้องนนท์เยอะมาก
แต่มาทำแบบนี้เลยทำอย่างนี้ไม่ได้ว่า
เอฟ ซี เยอะมากครับ ช่วยพี่นนท์ขุดเลยครับ ช่วยพี่นนท์ขุดหน่อยครับ มีใครมีพี่สาวไหมนี่
ไม่มีแล้ว
ไม่มีบอก
มีหรอก
ใครมี สวยไหม
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ไม่บอก
นนท์นนท์ นนท์ นี่น้องเขามีพี่สาวนี่เอานั่งรถด้วยเด้อ ไม่เราไม่สนใจบ่ สนใจใคร
สนใจสาวนุ่น
สนใจสาวนุ่นคนเดียว สนใจใครนะ
สาวนุ่น
สาวนุ่น เออ นี่ เอฟ ซี ตัวจริงนี่รู้รู้
ผมเห็นใน YouTube
ยาย
เห็นโทรมาหากันด้วย
ฮะ ทำไมถึงทะลุ
วันที่จะตกนั่นแหละ
อ๋อ โดนแมคโครกดไว้
ผมเห็นใน YouTube โทรมาหากัน
ทะลุ อ๋อ เห็นใน YouTube โทรมาหากัน เขาหวานกันไหม เขาหวานกันไหม
อ๋อหวานเป็นของหวาน ไม่หวานหรอกเปรี้ยวจะตาย
<laughs>
เค็มก็เค็ม
นี่ครับ หลังเลิกงานก็มาขุดดิน
ตั้มซิ่งดินเดินนี่นะ คงมาขาวเลย
ขุดดินครับ เช็คเที่ยวขุดดิน เช็ครถ บางบางบางคนก็เช็คตอนเช้า บางคนก็เช็คตอนเย็น เอารถไถไปแล้วครับ นี่ เอฟ ซี น้องนนท์เยอะมากเลย
จริง ฮะ ผมไม่ได้ให้เสื้อสวยผมให้เสื้อทำงาน เสื้อเสื้อทำงาน
โอ้ทะลุเป็นรูเลยตัวนั้น
ครับก็ไปดูข้างล่างข้างใต้
ทะลุเป็นรูเลยครับ
รู้เลย
นี่ครับ มองทะลุเลย โดนฟันแมคโครกดเอาไว้ตอนที่ดินถล่มรถรถจะคว่ำ
เสื้อครับถ้าใส่เสื้อนี่ใส่ปุ๊บทำงานปั๊บเลย
รถจะคว่ำแล้วก็ รถแมคโครกดเอาไว้ครับ
โอ้
ดีกว่ารถคว่ำเท่านี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีหมดแล้ว เองก็บอกน้าเองว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาหาหาน้าบอยซื้อขนมมาเยอะๆบอกน้าเองอย่างนี้ล่ะ
ดินติดกระบะครับ
บอกพรุ่งนี้มาหาน้าบอยเอาซื้อขนมมาให้เยอะๆ ได้กลับไม่รู้
โอ้แรงดีเหลือเกินครับแรงดีเหลือเกิน
ไม่รู้ดูพ่อสิบเอ็ดพ่อไหม
แรงเหลือเยอะไหมนนท์
เดี๋ยวบอยได้กี่
เอ่อตอนพี่จะมาน่ะ ดำน้องนุ่นน่ะเต็มเลยไม่มีคนเซาะให้ สงสัยต้องให้นนท์ไปเซาะละมั้งนี่
นี่คนบุกลูก
โอ้ยระวุ่นเลยเนาะ
เรียบร้อยครับ
สามสิบครับ โอ้
สามสิบพอดีเลย
ฮะ งุ้มงิบอะไรก็ผมตามตั้งแต่เที่ยวเนาะผมจะไปงุ้มงิบกับใครก็นับตัวตามตัวแล้วเนาะ โอ้ ได้เยอะก็ผิดอีก ที่คุณได้สี่สองเมื่อวานผมไม่เห็นผมว่าอะไรเลย
ผมอยากยอมเลย
ผมยังยอมเลยผมได้สามสิบหกเที่ยงไปบ้านตั้งแต่สี่โมง
โตนะ
ฮะ
โต
ซอแปลว่า
เหนื่อยครับ
เหนื่อยอ๋อซอภาษาเขมร
เอากันนะมาเวลาจะไป
แปลว่าเหนื่อยนะครับ ภาษาเขมรวันละคำจากน้องนนท์
โตบ้านพี่แปลว่าขาว
โตก็ขาวเหมือนกันนะ
เออ
ขาวเหนื่อย
เอาขาวกับเหนื่อยบ่
เออ
ฮะ
ซอ ซอแม่กิจกรรมภาษา ภาษาไอ้ไทยก็ค่ะ
ชอนะเนียง เหนื่อยนะน้อง
แปลว่า เหนื่อยนะ
เหนื่อยนะน้อง
เหนื่อยนะเนียงกับขาวนะเนียงไหม
ไม่ขาวนะเนียงหรอก
เอาบ้านเขาซอยแปลว่าขาวได้ล่ะ
เช็คยางครับเสี่ยบอยเช็คยางครับกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ
เอาเมื่อเช้าวุ้นเห็นไปไหนแล้วล่ะเจ๊บอย
<laughs>
ครับ
ไปไหนแล้ว
กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านไปทำข้าวให้ลูกกินครับ
โอ้ยยิ้มพูดสักคือเลยเนาะ <laughs> ยา
เออน้องนนท์กดไลค์ให้ <laughs> กลับบ้านไป
นอนนอน
เอาแฟนเสียบอยอยู่แถวนี้บอก
ครับ
คนบ้านไหน
ไม่ใช่แฟนเมียพี่
เมียที่ว่าลูกสองคนนี่นะ
เออเมียเนี่ย ครับ
จริงบอก
จริง
อ๋อแม่ของลูกบ่นี่คนที่มานั่งนี่
แม่ของลูก
อีเลีย
โอ้แม่ของลูกเลยครับ
ไหนอยู่ไหนนะ
อำเภอบ้านกรวด
อ๋อเขามาเขาแวะมาบอก
ไม่เข้ามา คุมความประพฤติ
เย้ยาของคุณความประพฤติ
เขาบอกว่าอะไรนะเสี่ยบอย เยอะไปไหมอะไรอย่างนี้บอก
เขาบอกว่าเยอะไปไหม
เออเยอะไปไหม
เมื่อไรจะพอ
เออ
แล้วตอบแล้วตอบไปว่าไงจ๊ะ
เสียต้าไปไหนนะ ว่าอะไรนะ อ๋อจะกลับบ้าน เสียต้าจะกลับบ้านครับ
ไปยิงบ่น้องเทไปบ้านยิง
ไม่รู้ หมดหนี้แล้วไปแล้วมั้ง เราก็ไปต่อพี่
ฮะ
ไปนางรอง
ไปไหนนะ
ไม่เราก็วิ่งช่วยเขาเสร็จบอลนี้ก็เราก็
ไปอำเภอนางรองต่อ
ครับ
ไปวิ่งไปวิ่งอะไรนะ
ไปวิ่งกับกับเสียชายใหญ่ไง
อ๋อ
อ๋อที่ว่าเท่าแก่สั่งกันนะ เท่าแก่เนี่ยบอกกันนะ
ไม่ แกก็ไม่ได้โทรมาถามผมเนาะผมจะรู้ไหมว่าแกผมก็หางานให้ทีมงานวิ่งแล้วเนาะ ไปพายเป็นหมา
แกเลยไหม
อยู่นี่เขาถมเขาถมเต็มนี่เลยบ่นนท์ถนนเนี่ยถมออกมาเต็มบ่
เต็มไหมพี่
ครับเต็มเต็มถนนนี่แหละแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นก็นู่นแหละ
อ๋อแสดงว่าจะได้สระอีกลูกหนึ่งพอดี
ครับน่าจะประมาณนั้นแหละ แต่ลูกนั้นจะเล็กกว่าลูกนี้อยู่เล็กกว่าลูกแรกอยู่
อืม นี่นะครับ ถ้าเลิกงานค่ำมันก็จะมืดจะค่ำครับ เวลาพักก็จะน้อย
นี่นะครับ
แต่ตังก็จะได้เยอะ ใช่ไหมนนท์
กว่าจะได้เงินแต่ละบาทมาเนี่ยเหงื่อไหลแทบกระเด็น ผมมาลำบากที่สุดกับอาชีพรถดำนี่แหละ
รถดำผม จอดแล้วครับ ปีนี้ผมยังไม่ได้วิ่งเลยครับ เอาออกไปยืดเส้นยืดสายอยู่สิบเที่ยว
เศรษฐีวิ่งวิ่งพอแต่ได้ฉากแดดก็
เอาไหมขับสองคันไหมนนท์
อ่ะครับ
ขับสองคันไหม
ทำยังไงต่อ
ถ้าวิ่งปากบ่อขับคันนึงใส่ดินวิ่งเอาอีกคันนึง
ไม่ทัน
ได้ตังสองเด้งเลย
ไอ้คันนั้นพอข้างขาดแล้วเออ
อะไร
เออ
รถญาติพี่น้องพี่อ่ะไอ้ไอ้คันเก้าหมื่นอ่ะ พอข้างขาดวันนี้อ่ะ
ประตูรีโมทเหรอ
ครับที่ที่เราไปรีวิวแล้วโดนละมากันอ่ะ
อ๋อที่ลงนนท์ไปปิดประตูเขาแรงๆกันนะ
ดราม่าลงเลยทัวร์ลง
ทัวร์ลงเลยบอก
ทัวร์ลงว่าอะไร
ทัวร์ลงดูถูกรถเขา ผมรีวิวขำๆฮะอยากให้ เอฟ ซี ดูแบบขำๆอ่ะ
เออ
แต่เขากับ
แต่เขาคิดอีกแบบไง
เออ
<laughs> แล้วก็
เนาะ
ก็เลยทัวร์ลงเลยใช่ไหม
ทั้งๆที่รถญาติพี่น้องผมแล้วน่ะ ไอ้ญาติพี่น้องผม
ไม่ใช่รถพี่นั้นนะเป็นเป็นคนขับ
ไอ้ ไอ้ผู้ ไอ้ผู้นั่นก็เป็นหลานผมไอ้คนขับอ่ะ นี่ก็หลานผมทั้ง
อ๋อ
อ๋อตอนที่พี่ขึ้นมาบนรถแล้วนนท์ก็
นั้นเลย
ผลักประตูตึ้งๆนั่นบอ
ประตูมันปิดไม่เข้า ประตูมันตก
ใช่ประตูมันมันต้องยกใช่ไหม
เออ
เออนั่นแหละ
เราไปดูถูกรถเขา
เอา
อยากให้มันขำๆนะไม่ได้ให้ซีเรียสอ่ะ
พี่โดน พี่โดน พี่โดน
เขาก็ไม่ซีเรียสอีกอ่ะ
<laughs>
พี่โดนตั้งแต่
เออ น้องนนท์อุตส่าห์เป็นคนอารมณ์ดีแล้วเนาะ
ตั้งแต่คลิปเอง ตั้งแต่คลิปเองตกสระแล้ว หินหักที่พี่ลงไปบอกไม่โคให้เอานี่งุมแล้ว เพราะนั้นถ้าพี่ไปลงไปนะถ้าไปโคไหมเนี่ยหงายแน่นอนผมเปิดประตูรถไม่ทันอ่ะ
อืม
รถผมก็ไม่ได้หยุดผมลงไปเลยวิ่งลงไปเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวรถไปโคถึงเอานี่นี่
อืม
ผมมองดูจากนี่แล้วแกใส่ตักสุดท้ายพอดี
มันบึ้บเลยสิ
ถ้าคือถ้าถ้ากดไม่ทันคือ
ควับ
หงายเลย
หงายแน่นอนเพราะว่าล้อหน้ามันยกแล้ว
อืม
เพราะว่าผมมองดูแล้วอ่ะน้องนนท์มันแอบเกินแอบปุ๊บ มันเหยียบแค่มันเหยียบแค่ล้อใน พี่ดูแล้วมันเหยียบแค่ล้อใน
เห็นในรูปยังเสียวเนาะขนาดไม่ได้อยู่ไม่ได้เห็นนี่
ไม่ใช่หรอกบูบ
เท่าเก๋นั่งด้วยเท่าเก๋นั่ง
ลูกลูกเขาแกไอ้อ้วนไอ้
ไอ้ก้อนนะ
แสดง
ตอน ไม่ขึ้นเลย
<laughs>
ผมไม่ขึ้นกับพี่แล้วอะไรนะลูกพี่รถไม่แรงวะ
อืม
จมทุกเที่ยว ไอ้ก้อนวะ
เสร็จเรียบร้อยครับ ปิดไลฟ์สดได้บ่
บ่
อ๋อยังไม่ปิด เอาเอากินกิน นี่ผมซื้อ
มีเหล่าว่ามียาด้วยมีแต่แนว
มีส้มโอ
นู่นกำลังหามาแล้วครับ
มีกล้วยแขก
อยู่นี่ไม่
มี
เอา
เคย
ขนมครก
ล้มแล้ววิ อู้ได้กินเบียร์แล้วครับผม กินน้ำชาแล้ว
นะครับมาฝากน้องนนท์
ถ้าเกิดซื้อโค้กมันจะบ้าผมไม่เคยกินโค้กเลย
เออก็ซื้อเลย
ไม่เคย
เอาเงินพี่ไปซื้อก็ได้ไหม แต่เขาไม่ซื้อให้กินอ่ะ
อาบน้ำปั๊มดีกว่าเลย
บริษัท
น้ำปั๊มไม่ไหล
บริษัทดินด่วน
ฮะ
สองหนุ่มรูปหล่อครับ
น้ำปั๊มไม่ไหล
ไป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 โรงพยาบาล
นี่นะ
เอาเมื่อคืนอาบน้ำไหน
อาบนี้ดีกว่าห้องน้ำห้องนั้นอ่ะ หนูห้องน้ำเดินไปเนี่ยให้มันตรงเนี่ยมันจะมีห้องน้ำพี่อาบแต่อยู่นี่
ผมอาบก๊อกเออข้างบ้านล้างเอออย่างน่ากลัว
ไม่ใช่ มันอยู่ห้องน้ำนู้น
ว่าเมื่อคืนนะ
หน้านู่น
ก๊อกอะ
เซต้าเมื่อคืนนี่ อะไรนะ
นะครับเก็บ
รอผมด้วยนะอย่าหนีผมนะผมกลัวผี
เออ
เออ เซต้า มานี่ได้มาสัมภาษณ์หน่อยเด้
เสียตา
เสียเสียตาเราอายุหลายปานไหนเหรอ
เสียตา
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบห้ายี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบ
เสียตา
ยี่สิบเจ็ด
เจ็ดครับ
นี่เจ็ดเสียบอยล่ะ
มานี่มานี่
ผมสามสิบ หนึ่งสามสิบสองแล้ว
แฟนแกยี่สิบครับ
อ๋อที่อยู่ในไอ้ที่อยู่ในช่องที่พี่เห็นน่ะเหรอที่แกเอาลงอ๋อ
ผม
รถแบคโฮครับไปรับจ็อบครับไปขุดต้นไม้อยู่ฝั่งนู้น
ยังไม่แก่เลยหนึ่งสามเอง
ยังไม่แก่หรอ
เสียตามากินขนมหวาน
ไอ้ตา เออเวลาเรียกมันอยากมาหรอกเนาะ เดี๋ยวผมหนีมานอนบ้านเด้อ
เห็นมารอกับเลนโต๊ะคักเนาะ
เออเห็น
อ่า
เอ อ
เห็นแต่ว่าเห็นแต่ว่าที่ช่องยูทูบเราก็เล่นโตไหม
เนี่ย
เนาะ น้อง
ถือเนี่ย
โอ้ไลฟ์สดก็มีครับ โอ้ไลฟ์สดชัดแจ๋วเลย
ฮะอะไรสดอยู่ตรงนี้ ไม่มามากไปแล้วดิ
เอานนท์ เอฟ ซี อยากคุยด้วยนนท์เออ
เออคุยกับเอฟ ซี หน่อย
เอามาดูน้องนนท์จะตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับผมใครที่สงสัยอะไรเมื่อคืนนี้รีบรีบเลยครับรีบเม้นเลยครับ
เมื่อคืนข่อยจนบ่ได้นอน
ผมจะอยู่ห่างๆครับ
อย่าสิว่าแต่ว่าไรนอนเถอะ
ครับ นะครับดูถูกดูถูกรถไปถูกครับ
รถยาพี่น้องพี่เด้พังแล้ว เขาข้างขาด ขึ้นบ่อพอดีเลย
พี่พี่เอียว รถพี่เอียวเป็นไรนะ
นะ รถพี่เอียวน่าจะเป็นพวกใบสีพวกดอกจอกแล้ว
เอาแล้ว
เหมือนมันรูด
บอก
อืม
แต่ว่าขับได้อยู่ใช่ไหม
รูดเลยเหรอ ขับได้รถเบาอ่ะ
ขับรถเปล่าไปพอไปได้
แต่มันดัง โอ้ไม่ไงเนาะบนตัดสับระเบิดเนาะ
เบิ้ลตัดออกอ่ะจมมิดล้อเบิ้ลตัด
ผม
แต่ว่า
แล้วก็ปล่อย
บุญตุ๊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 แปร
ปังไปตัด
มันกระชากนะมั้งนั่น
ปังเลย กระช่างแล้วเนาะ
เหมือนกับเป็นการกระชากเนาะ
รถมันแรงเนาะ
เหมือนออกตัวรถกระบะ
โอ้ต้นมะพร้าวครับฝั่งนู้นครับเอาล้มแล้วครับล้มแล้วครับ
อุ้ยอุ้ย
สองแล้วเปล่า
หนึ่งสอง
โอ
โอ้สอง้ลังหนึ่งพอดีครับผม
ล้มแล้ว
สองลังหนึ่งพอดี
ต้นมะพร้าว
โอ้ย
กล้องชัดดีไหม
เป็นกันหลายเด้อ
เนาะ
เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้ว
ขนาดว่าของตี
อ่ะเดี๋ยวผมปิดเท่านี้ก่อนครับคลิปนี้
แต่ว่ากล้องตรงนี้มันโอเคกว่าแต่ว่าแบตมันได้น้อย
มืดแล้ว